นี่ครับแว่นกันแดดอันทรงพลังครับ <laughs> แล้วก็หัว jig ผมใช้เป็นตัวหัวใหญ่แล้วกัน ผมอยากตกแบบตัวใหญ่ๆบ้างอะ twitching จะกินไหม อุ้ยเอาว่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวด้วยตัวดูตัวดูตัวเมื่อกี้ทำท่าจะเอาได้ไงกูว่าแล้วเอาดิอุ้ยโอ้ยโอ้โห ไม่รู้ว่าออยไปก่อนมันกินอะไรผมไม่รู้นี่มีมีคนตกเหมือนเราด้วย <laughs> มีคนตกเหมือนเราด้วยซูเปอร์เลยกำลังดูเลยอุ้ยลากออกได้เหรอ อุ้ยเอาออกว่ะหุ้ยหุ้ยอุ้ยไม่ธรรมดาแล้วแหละตัวเนี้ยอุ้ยใหญ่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 อุ้ย ลอยไปเลย เขาตีกันสองคนตรงนั้นครับผมกูตีแม่งกลางแม่น้ำอ่ะเฮ้ยนั่นไง มันตีตรงนี้ตีแม่งไล่ไล่ไล่มันไล่ตามกูมามันไล่ตามกูมาอยู่มันไล่ตามกูมาอยู่ ปลาแม่งช้าต้องเบอร์หนึ่ง นั่นไง <laughs> เสร็จกูกูเห็นอยู่เมื่อกี้ตัวมึง อ่าเฮ้ย อยู่ใกล้ตีแม่งเลยนะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ขึ้นมาจิบนั่นไงมันขึ้นมาจิบน้ำกูเห็นอยู่เมื่อกี้นั่นไง ไงปึ้ง ปึ้ง เสียงวัดนี่โคตรดีเฮ้ยนี่ผมตกมาตั้งแต่กี่โมงวะเนี่ยเจ็ดแปดโมงยันสามโมงแล้วเนี่ย โอ้โหมันเอาอีกแล้วไง ไงเพื่อนมองเลยเพื่อนหนึ่งก็ต้องมอง มองทำไมครับผมโอ้โห เช็ดโต เช็ดโต ใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่จริงโคตรใหญ่เลย สองร้อยยี่สิบเก้า โอ้โห เอาละครับสวัสดีครับผมผมเอก FreeDoM นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Call of the Wild The Angler ผมวันนี้ก็จะพาไปตกปลาที่ไหนนั้นเดี๋ยวมาติดตามครับผมนี่ครับแถวแถวเขื่อนเลยครับผมได้ mark ไว้แล้วผมบอกนะจุดๆเนี้ยตกเหยื่อปลอมมันมากเลยนี่ครับแว่นกันแดดอันทรงพลังครับ <laughs> แว่นมา แว่นนี่อันมันเริ่มเลยครับผมใหญ่กว่าลูกตาหลายเท่ามากครับนี่โอเคครับผมเรียบร้อย set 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 คันเบ็ดก่อนเอาเป็น หัว jig ก่อนแล้วกันนะครับผม หัว jig ก่อนเลยเล่นสายดีเลยครับผมสาย เอ็น ยี่สิบปอนด์ใช่เหรอวะเออยี่สิบ ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่ารับได้ยี่สิบกิโลเดี๋ยเออมันไม่มีปอนด์บอกนะแล้วก็หัว jig ผมใช้เป็นตัวหัวใหญ่แล้วกันผมอยากตกแบบตัวใหญ่ๆบ้างอะ ดูดิไหมนี่จะเอาป่ะ ปล่อยลงน้ำก่อนครับผมปล่อยลงน้ำก่อน ผมจะลองเปลี่ยน action ดูด้วย โอเค ไหนลองดิ ลองแบบ twitching บ้างดิ twitching จะกินไหม อุ้ยเอาว่ะเฮ้ยนี่เอาว่ะเฮ้ยโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตึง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  เอาดิเอาดิเอาดิทิวชิงมันกินว่ะแสดงว่าตัวใหญ่แน่นอนครับตอนนี้ผมได้ตัวใหญ่แน่นอนหูไม่เอาขนาดผมคันกับล่อผมไม่ธรรมดาเนี่ยมันล่อเกือบครึ่งนะ แสดงว่าตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม ใหญ่แน่นอนผมว่าใหญ่แน่นอนโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวด้วยตัวดูตัวดูตัว go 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 โอ้โหตัวแรกกูว่า go เลยคุ้มค่าครับผมคุ้มค่ากับที่รอคอย นี่ไงตัวหนึ่งไปเกือบสองร้อยดูครับน้ำหนักมัน น้ำหนักปลาไปเกือบแปดโลอ่ะดูแต่ตัวความยาวเดี๋ยวล่อไป เก้าสิบเซนน่ะ <laughs> เกือบเกือบหนึ่งเมตรครับผมตัวโคตรใหญ่เลยได้ ได้แล้วเว้ยตัวแรก เมื่อกี้ทำท่าจะเอาได้ไงกูว่าแล้วเอาดิอุ้ยหูยโอ้โห เอาดิยังไงตัวเนี้ยที่เห็นผ่านกล้องเมื่อกี้ กูว่าแล้วมึงต้องเอา นี่ไงได้ห้าเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ร้อยห้าสิบสองครับโอ้โห ไม่รู้ว่าออยไปก่อนไม่กินอะไรผมไม่รู้นี่มีมีคนตกเหมือนเราด้วย <laughs> มีคนตกเหมือนเราด้วย ว้าวเฮ้ยมึงลงไปลึกไปเปล่าเดี๋ยวไม่เห็นปลา มีเพื่อนมาตกด้วยครับเดี๋ยวสามสิบสี่ครับผม เฮ้ย นี่ ผมตกตรงนี้แล้วกันเพื่อนตกตรงนู้นผมตรงนี้ นี่ดูเพื่อนดิ เพื่อนเขามาตกอะไรกันอ่ะ เขาตีเหยื่อปลอมเหรอ นี่เราตกเหยื่อจริงครับ เขาตีเหยื่อปลอมตกเหยื่อจริงครับ นี่ดูเพื่อนดิ อ๋อเฮ้ยได้แล้วเหรอ ยังนี่หว่าผมไม่เห็น <laughs> กำลังกออยู่กำลังกออยู่ เขากำลังกออยู่ครับผม มีคนมาตกกับเราคนเฮ้ยเอาเว้ยกำลังดูเปิดเลยกำลังดูเลยเฮ้ยลากออกได้เหรอ อุ้ยเอาออกว่ะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ธรรมดาแล้วแหละตัวเนี้ยอุ้ยใหญ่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  ใหญ่เกินไปไหม เห็นตัวแล้วกูไม่กล้าเบรกเยอะเดี๋ยวขาดอุ้ย ลอยมาเลยดูเพื่อนดูกู เหยื่อจริงแพงเล็กโอ้โห เจ็ดโลหกครับผมนี่เป็นไงเพื่อน เป็นไงล่ะเรามันชอบขิงจริงเพื่อนเพื่อนหันมามองหน่อยสิครับ เพื่อนเอ้ยโอ้กำลังกออย่างเดียวเลยเราไม่มองหน้ากูเลย <laughs> นี่ครับผมโอ้ได้โกแล้วโนตันไพส์โนตันไพส์ฟิวแม่งตกตรงเขื่อนเพียบเลยตรงนี้ เขาตีกันสองคนตรงนั้นครับผมกูตีแม่งกลางแม่น้ำอ่ะยังไงเห็นตัวแล้ว ตีแม่งกลางแม่น้ำนี่เหรอวะ อันนี้ อันนี้ นั่นไงอยากใช้เหยื่อปลอมกูอยากอยากใช้เหยื่อปลอม มาแล้ว มีโอกาสได้อวดเพื่อนแล้วเว้ยนี่หันมามองหน่อยสองคนสองคนสองคนนี้ดูแขนกูโกงมากเลย โอ้โหอืมอืมงัดรัวมางัดรัว อือหือโรบอทขึ้นมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยนั่นไง มันตีตรงนี้ตีแม่งไล่ไล่ไล่มันไล่ตามกูมามันไล่ตามกูมาอยู่มันไล่ตามกูมาอยู่ ปลาแม่งช้าต้องเบอร์หนึ่ง นั่นไง <laughs> เสร็จกูกูเห็นอยู่เมื่อกี้ตัวมึง อ่ามาใกล้เลยไล่เหยื่อกูมาเลยนะมึงเออตีไล่มาเลยไล่มาเลยเท่าไหร่ เก้าสิบมีกี่พันแล้วนะจากห้าพันตอนนี้ เจ็ดพันหนึ่งแล้วครับเจ็ดพันหนึ่งแล้วครับผม อ่าเฮ้ย อยู่ใกล้ตีแม่งเลยอ่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ขึ้นมาจิบนั่นไงมึงขึ้นมาจิบน้ำกูเห็นอยู่เมื่อกี้นั่นไง มึงขึ้นมาจิบน้ำกูเห็น <laughs> ตีผ่านเลยไม่รู้ปลาเดียวกันหรือเปล่าตีผ่านก่อน โอ้โห นี่ เข้าไปหาเขาเลย นี่ไง จ๋ำ สิบสี่แล้วก็เดี๋ยวค่อยลาก จึ้งโอเค ช้าๆผมไปเรื่อยครับ อุ้ยโอ้โหกินเร็วว่ะมันกินเร็วว่ะ โอ้โหดูงอนี้งออย่างนี้ สบายๆครับบอลอีกแล้วมั้งเนี่ยกูว่า แห่งปึ้ง ปัง เสียงวัดนี่โคตรดีเฮ้ยโอ้ยตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่เห็นมันขึ้นมาจิบน้ำแล้ว เดี๋ยวตีผ่านแน่นอนเดี๋ยวตีผ่านเดี๋ยวตีผ่านเดี๋ยวตีผ่าน รู้รู้รีบขึ้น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 โอ้ มึงมาได้ไงเนี่ย เห็นอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้ตรงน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 ี้กูเห็นแล้วแล้วปล่อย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  โอเคช้าช้า ที่เห็นแม่งขึ้นตัวใหญ่ด้วย เอาเปล่าวะ ทันไหมเนี่ยโอ้โหมันเอาเว้ยเอาเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ ใช่โอ้โห ดูขีดดูขีด โกแน่นอน เห็นขึ้นอยู่เมื่อกี้ไงอือ โก โอ้โห silver เห็นแม่งขึ้นมันจิบน้ำอุตส่าห์รีบตีมีผมตีเลย ปล่อยลงน้ำลึก ถ้าได้ปลาเมื่อกี้อุ้ยยังไงโดดขึ้นมาแล้ว อยู่นู่น ปล่อยน้ำลึกก่อนยี่สิบสองเมตรแต่โคตรลึกเลย โอเคขอช้าผม อย่าบอกนะไอ้ fresh water มากินอีกอะแม่งแรงโคตรเยอะเลย น่าโดดเยอะน่ะ เดี๋ยวไว้ตีเดี๋ยวค่อยตี มันอาจขึ้นมายั่วยวน นี่ผมตกมาตั้งแต่กี่โมงวะเนี่ยเจ็ดแปดโมงยันสามโมงแล้วเนี่ย <laughs> แม่งเพลินว่ะ เดี๋ยวต้องตัดคลิปให้ผู้ชมสั้นๆเลยเนี่ยผมทำไม่ยาวมากเลยตอนเนี้ย เอาสักสิบนาทีก็พอแล้ว ผมไม่อยากทำคลิปยาวยาวเกินไป โอ้โหมันเอาอีกแล้วไง ไงเพื่อนมองเลยเพื่อนหนึ่งก็ต้องมอง มองทำไมครับผม นี่โอ้โห มันไปแล้ว โอ้โห เชตโต เชตโต ใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่จริงโคตรใหญ่เลย สองร้อยยี่สิบเก้า โอ้โห โคตรใหญ่เลยครับ <laughs> กี่เมตรเนี่ยหนึ่งเมตรได้เลยนะ เก้าสิบเก้าจุดแปดศูนย์ เซนน้ำหนักเกือบเก้าโลครับผม ดูดิคันคันกระลอกผมขึ้นเลยอ่ะ อี พี ไม่เคยขึ้นเลยนะนี่ขึ้นเลยครับ โอ้โหใหญ่จริงครับผม อือหือโอเคครับผมขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณคนที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ตกมานานพอสมควรแล้วครับผมตกผมตกไปประมาณตั้งแต่แปดโมงอ่ะ <laughs> ตั้งแต่เจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดอ่ะตอนนี้สามโมงยี่สิบสี่คิดดูความนานครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคลิปนี้สนุกยังไงหรือว่า คิดว่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมและถ้าให้ดีก็กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย